หญ้ามาแล้ว หนึ่งว่า <laughs> ได้ละรอเด้อครับ โอ้ย สวัสดีครับ พบปะกันกับพัฒนาควายไทยฟาร์มครับผม มื้อนี้ฝึก
Subscribe me.
เด็กน้อยนะครับ ฝึกเจ้าหนึ่งนะครับ ลากหญ้ามาสู่หมู่กิน จะเป็นจั่งใดนะครับผม มาฝึกนำกันเลยครับ ไปลูกไป เดินมา เดินมา บ่มีแอก นี่ล่ะซะก่อน เดิน แอกบ่มี แอกบ่มี ฝึกแล้วจับจูดเลย ไปลากสู่หมู่กินเลย บาดนี้ ซ้าย ซ้ายมา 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 วนมาลูก เดี๋ยว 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 มา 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 มาลูกมา เดิน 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 ให้พี่น้องได้ชม ผมสิไปลากหญ้ามาสู่หมู่กินละครับ แม่นบ่ลูก ยังบ่ได้ถืกปล่อย มา มา เดิน เดิน เดี๋ยวเฮ็ดแอกให้ดีๆ ฝึกได้ก่อน เดิน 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 ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ จั่งบ่ได้ถูกปล่อย ไอ้พ่อจะมัดให้ไหม แยกเชือกซะก่อนมื้อนี้ <laughs> พร้อมแล้วบ่ เป็นแล้วบ่ เป็นบ่เป็นแล้วติ เดี๋ยวขาดกันนะ ไปหอบหญ้ากันเฮา ไกลเว้ย รถมอไซค์ก็บ่ไหว อันนี้ก็หลบ จอด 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 จอดไหม จอดไหม มา มา จอดไหม จอดไหม เดี๋ยวเอาขาก่อน ใจเย็นนะ ใจเย็นลูก พอขาดมาแล้ว ไปหอบหญ้ากันเนาะเฮา พอเป็นผู้หอบ ตัวเป็นผู้แก่มา เป็นหญ้าแก่บาด ไป พร้อมลุย บ่มีมือกล้องจับให้ครับ <laughs> เอาจั่งซี้ละซะก่อน สั่นแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ เนื้อกล้อง พาเด็กไปแก่หญ้าครับพี่น้อง มา จั่งกิน จั่งกิน โอ้ หญ้าอยู่ไกลๆ อยู่กลางไฮ่นา กลางนาพุ้นครับพี่น้อง โอ้ นก กระเพาะนก เออ ย่อ ย่อย่อ ไป ไป ขอคุมควายกันนะพี่นะ <laughs> ดีดี กำลังดี เป็นทรงใด สิเป็นทรงใด เป็นทรงใด มา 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 อ้าว กินหญ้าถ่าเนี่ยลูก ได้ เริ่มเข้าท่าแล้วพี่น้อง <laughs> เหลือแต่แอก เหลือแต่แอก กลับไปนี่ต้องเฮ็ดแอกกันละ ไปกวาดหญ้าก่อนครับ ใส่ละหญ้า อึ๊บ ขอกวาดหญ้ากันเด้อครับผม เดี๋ยว รอแรกแหกหมานซ้ำนี่ละซะก่อน จะสิมาพามาล้อที่สอง เอาเจาะ หันกะมี มากินไหม เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะบาด <laughs> เดี๋ยวก่อนครับผม ผูกไม้กันครับ อู้ บาดอยู่กันพี่น้อง หยุด หยุด ใจเย็น ใจเย็น ค่อยๆ ลุกมา ไป ไง <laughs> อีกตอน หญ้ามาแล้ว หนึ่งบาท <laughs> ได้ละล้อนึงอะ โอ้ย มานี่ก่อน เดี๋ยวปลดให้ลูก ถึงแล้วครับพี่น้อง แบบทุลักทุเล <laughs> เอ้ย บ่มีแอก แอกเชือก โค้งเคง โค้งเคง เดี๋ยวเอาหญ้าเล็กน้อยกันนะครับ นี่ก็ยังอยู่ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าถึกอกถึกใจฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นำเด้อครับเด้อ มาเยี่ยมมาชม เบิ่งให้เป็นกำลังใจลูกหลาน เดี๋ยว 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 กิน กิน ค่าน้ำมัน <laughs> สิคุ้มบ่นี่ <laughs> อ้าว นี่คือการฝึกครับ ทดลองนำไปนำกัน สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ